เฮ้ย อ้าว นี่ไงได้แล้วครับ ไวกว่าที่คิดนะ มาแล้ว โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผม Nabu นะครับผม และวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผม อยู่ใน map Steal a Brainrot นะครับผม อ่าฮะ แล้ววันนี้จะมาทำอะไรนะครับผม ก็น่าจะเห็นได้ตามปกคลิปเลย แล้วก็ตอนนี้ที่เห็นด้วยนะครับผม นั่นก็คือจะมาผสมเจ้าวัวใหญ่วัวน้อยกันนะครับผม น่าเจ้าเอ่อลาวาก้า ใช่ไหมวะ ลาลาวาก้า เออ อะไรนั่นแหละ ก็จะมาผสมเป็นวัวน้อย เป็นตัวผสมนะครับผม สามตัว ซึ่งก็ถามว่า ถามว่าอยากผสมไหมก็ ก็เสียดายนะครับผม เพราะตัวมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าผสมเป็นตัวเล็กเนี่ย ผมว่ามันน่าจะ น่า น่า น่าเก็บกว่านะครับผม อ่ะ ซึ่งวิธีทำเนี่ย เราก็จะยืนเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ไม่รู้ว่าวงใหญ่ขนาดไหนนะครับผม เพราะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน อีกสามอันนี้คือผมจะเป็นอีกสองรหัสนะครับผม ในคอมแล้วก็ในโทรศัพท์นะฮะ เอ ยังไม่ได้แฮะ มันต้องใช้องศาประมาณไหน นี่ไหม หรือว่า ต้องขยับอีกนิด แล้วผมก็ขยับหน้าเข้าหา อืม เฮ้ย อ้าว นี่ไงได้แล้วครับ ไวกว่าที่คิดนะ มาแล้ว โอเค มันก็คือดาวตกนะครับผม อ่า แล้วก็จะ
Las Vaquitas Saturnitas.
ปรากฏออกมา นี่เลย มาแล้วครับ เจ้าวัวน้อย โอ้ แต่ แต่เงินน้อยจัง วัวน้อยเงินก็น้อย อ่ะดูซิว่าจะติดบัฟหรือเปล่านะ บัฟก็คือบัฟอุกกาบาตนะครับ บัฟอุกกาบาต ติดไหม เอ่อ เหมือนจะไม่ติดนะครับผม อ่ะซื้อเลย
Las Vaquitas Saturnitas.
เรียบร้อย แล้วก็ผมพลาดช่วงอีเวนต์ไปนะครับผม คือตัวมันเอา out of stock ไปแล้วก็เลย ก็เลยไม่ ไม่สนใจแล้วนะ นี่ก็คือตรงนี้ตัวอีเวนต์ของฮาโลวีน อ้าว เอ๊ะ อ๋อ ไม่มีให้กดแล้วนะฮะ แสดงว่า หมดเกลี้ยงจริงๆนะครับผม ก็จะมา ผมจะมาแบบว่า เน้นเป็นตัวผสมที่หาได้ทั่วไปเอาละกัน แล้วก็รอช่วงอีเวนต์ถัดไป นะครับ ว่าจะเป็นอะไร ก็อีเวนต์นี้พลาดไปไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่า ได้เข้ามาเล่นได้เอาตัว ตัวพิเศษด้วยนะครับผม ก็คือตัวอีเวนต์ คือตัว Extend นะครับผม ส่วนตัวที่เป็นมาเตโอคือขายไปแล้วนะครับ แล้วก็ เหลือเอ่อมาเตโอ ที่มันเป็นแก้ว อ่านี่นี่นี่ นี่ครับ ที่เป็นแก้ว ตอนนี้มันค้างอยู่ในเครื่องนะครับผม ซึ่งไม่รู้จะเอาออกได้หรือไม่นะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็มาผสมให้ดูเล่นๆนะฮะ เป็นคลิปสั้นๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ